สวัสดีค่ะนัทจะมาพูดถึงอาการไมเกรนของนัทนะคะนัทก็เป็นไมเกรนอยู่บ่อยๆนะคะเพราะว่าใช้โทรศัพท์ใช้ คอมนะคะเป็นเวลานานๆมันก็ทำให้นัทน้ำตาไหลปวดหัวตุ๊บๆนะคะก็จะปวดตรงหัวคิ้วบ้างปวดเบ้าตาบ้างบางครั้งก็จะอาการหนักจนถึงอ้วกค่ะ อ้วกก็กินอะไรไม่ได้ก็อ้วกต้องไปหาหมอหมอก็ฉีดยาเข้าเส้นให้ค่ะ ฉีดยาแก้ปวดเข้าเส้นนะคะแล้วก็ ให้ยามาทาน ยาก็ตัวยาไมเกรนก็ค่อนข้างแรงค่ะนั่นก็เลยคิดว่า ถ้าเรา กินยาไมเกรนไปเรื่อยๆบ่อยๆมันก็คงจะไม่ดีต่อสุขภาพของเราก็เลยไปค้นหา พวกวิตามินอาหารเสริมอะไรมาทานค่ะ ก็มาเจอบาลานซ์ยูคอค่ะตัวนี้เลยค่ะ บาลานซ์ยูคอนั่นก็ทานแค่1เม็ดนะคะ ทานแค่1เม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ทานแค่1เม็ด ก็ทานตอนมีอาการหรือว่าก่อนนอนแล้วนอนพักผ่อนนะคะตื่นขึ้นมา สดชื่นค่ะ แล้วก็อาการไมเกรนหายไปปลิดทิ้งเลยค่ะ ก็อันนี้มันคืออาหารเสริมนะคะมันไม่ใช่ยาวิเศษแต่มันพิเศษสำหรับนัทเพราะว่านัททานแค่1เม็ดตอนมีอาการหรือก่อนนอนแล้วนอนพักผ่อนมันทำให้นัทหายได้ค่ะ ค่ะใครที่มีอาการแบบเดียวกันนัทหรือว่าเป็นไมเกรนนะคะนัทขอแนะนำเลยค่ะบาลานซ์ยูคอตัวนี้เลยค่ะสารสกัดธรรมชาตินะคะปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงค่ะ ทานแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ